รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทร1739หรือพฤกษา .com สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97 จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเราพบกันที่นี่ครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์อย่าลืมนะครับพบกันทาง FM 101 ในรายการ Money Plus เริ่มต้นบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็2วิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน 081-984-9735 081-984-9735 วิธีที่ 2 ง่ายๆผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวฝากคำถามเรื่องหุ้นเรื่องกองทุนรวมเรื่องการวางแผนทางการเงินหรือแม้แต่การจัดพอร์ตการลงทุนก็ได้เชิญได้เลยนะครับคุณอิศิรัตน์นะครับฝากถามมาว่าหุ้น KTB แนวโน้มเป็นไงบ้างคุณอิศิรัตน์นะครับ4ตัวหลัง2664ถามว่าหุ้น KTB แนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างครับควรถือต่อหรือควรจะเก็บเพิ่มดีสำหรับ KTB แบงก์กรุงไทยนะครับเดี๋ยวรีบตอบให้เลยครับคุณอิศิรัตน์ต่อมาครับคุณรัตนาฝากคำถามมาผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ของเราเช่นเดียวกันนะครับคุณรัตนา3883คุณรัตนาบอกว่ารบกวนถามตัวลิสนะครับลิสอิทจำกัดมหาชนทำไมลงมาแล้วไม่ไปไหนเลยแนวโน้มจะเป็นยังไงต่อนะครับหมายจริงๆพื้นฐานก็ดีนะแต่ว่าในเชิงเทคนิคเนี่ยแล้วก็กลยุทธ์สำหรับราคาหุ้นจะเป็นอย่างไรจะไปไหนได้ต่อเนี่ยเดี๋ยวรีบคลายข้อข้องใจให้แล้วกันนะครับคุณรัตนาครับสำหรับหุ้นของ List It จำกัดมหาชนนะครับคุณผู้ฟังก็เช่นเดียวกันนะครับมีคำถามฝากมาได้เลยเราทยอยตอบให้ทุกวันเลยและพยายามตอบให้ลึกที่สุดละเอียดที่สุดแล้วก็เป็นแนวทางนำไปสู่การลงทุนเพียงแต่ว่าฟังแล้วเนี่ยควรไปทำกันบ้านต่อดีๆก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับพฤกษาเรียลเอสเตทปลุกกระแสคอนโด high-end masterpiece โครงการแรก The Reserve ทองหล่อเปิดตัวร้อนแรงกวาดเงินเข้าพอร์ตกว่า 1,600 ล้านบาทนะครับ โดยคุณประเสริฐแต่ดุลยสาธิต ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร กลุ่มธุรกิจพฤกษาเรียลเอสเตทพรีเมียมเปิดเผยว่าในปีนี้ครับ ทางพฤกษาตั้งเป้าขยายฐานลูกค้าไปยังตลาดพรีเมียม เพื่อให้ครอบคลุมลูกค้าทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยโครงการแรกที่มีการเปิดตัวก็คือ The Reserve ทองหล่อ คอนโดมิเนียมระดับไฮเอนด์ที่มีแนวคิดการออกแบบสร้างสรรค์ที่อยู่อาศัยที่ดีที่สุด พร้อมคัดสรรวัสดุภายในห้องระดับพรีเมียมอย่างดี เพื่อให้โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีที่สุดในย่านทองหล่อ และเป็นผลงานคุณภาพระดับ Masterpiece โครงการแรกของพฤกษาเรียลเอสเตทโดยเมื่อวันที่ 18-19 มีนาคมที่ผ่านมา ก็ได้มีการจัดงาน Open House ที่โครงการ แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้า จากการเปิดตัวอาทิตย์แรก สามารถกวาดยอดขายไปได้กว่า 1,600 ล้าน หรือกว่า 90% ของมูลค่าโครงการ และเร็วๆนี้ทางพฤกษาก็ยังมีแผนพัฒนาแบรนด์ The Reserve ในอีกหลากหลายทำเลศักยภาพได้แก่พญาไท ปฏิพัฒน์ สุขุมวิท 61 เพื่อเพิ่มสัดส่วนรายได้ของกลุ่มพรีเมียมให้ได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ด้วย ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับทางพฤกษาเรียลเอสเตทนะครับสำหรับการเปิดตัวคอนโด high-end masterpiece โครงการแรก The Reserve ทองหล่อนั่นเอง ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับสำหรับช่วงแรกของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทัน ทุกเกมการเงิน เดี๋ยวไปดูแนวโน้มตลาด ไปดูกลยุทธ์การลงทุนมุมมองตลาด ไปตอบคำถามคุณผู้ฟังที่รักของเรา และไปดูหุ้นเด่นจากทาง UOB เคเฮียนประเทศไทย ผมเชิญคุณกิตพลไพรไพศาลกิจ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์และนักกลยุทธ์จากบริษัทหลักทรัพย์ UOB เคเฮียนประเทศไทย ให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณกิตพลสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณกิตพลครับ ถ้ามองดูนะครับไล่เลียงทั้งปัจจัยภายนอกแล้วก็ปัจจัยภายในเนี่ยตอนนี้เนี่ยฟันโฟที่จะไหลเข้ามายังตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยมันจะมีชะลอไหมหรือว่าน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ไหลเข้ามาได้อีกครับคุณกิตพล
ครับ เราจะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะมีช่วงที่ชะลอไปบ้างในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ต่อถึงต้นมีนา
ครับ
แต่ว่าเราคิดว่าพอไปต่อเนื่องถึงช่วงไตรมาส 2เนี่ยน่าจะเป็นทิศทางบวกที่ฟันโฟเนี่ยน่าจะมีการไหลกลับเข้ามาทั้งในตลาดหุ้นไทยแล้วก็ตลาดเกิดใหม่เพิ่มมากขึ้นครับ
ทำไมคิดว่าฟันโฟจะไหลเข้ามาเพิ่มมากขึ้นเป็นเพราะอะไรครับ
ครับก็ต้องบอกว่าฟันโฟเนี่ยให้จินตนาการถึงน้ำนะครับว่าสมมุติว่าเวลาเราจะลงทุนเนี่ยเรามีน้ำอยู่จำนวนจำกัดในโลกนะครับเราอาจจะมีถังอยู่หลายๆถัง
ครับ อืม
ถังหนึ่งเป็นเอเชียถังหนึ่งเป็นอเมริกาถังหนึ่งเป็นยุโรปนะครับ ภาพนี้ก็คือว่าเวลาที่ไหนดีเนี่ยเราจะพยายามเติมน้ำในถังนั้นเยอะๆหน่อย
อืม
เพื่อที่ว่าแต่เราอยากจะลงทุนในภูมิภาคที่มันดี
ครับ
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคนก็เลยเติมน้ำในถังอเมริกาค่อนข้างจะเยอะเลย
อา
นะครับเพราะว่าตลาดดีได้ประธานาธิบดีใหม่มีโครงการอะไรหลายๆอย่างทีนี้ช่วงที่ผ่านมานะครับล่าสุดก็คือตัวคุณทรัมป์เองเนี่ยจะผ่านกฎหมายประกันสุขภาพฉบับใหม่ไม่ได้นะครับถามว่าทำไมต้องพยายามไปผ่านก็เพราะว่าเวลาจะทำมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆต้องมีเงิน
ครับ อา ครับ
ทีนี้เงินจะไปหาเงินใหม่มาก็ไม่มีวิธีง่ายสุดก็คือก็ต้องไปหาว่าที่ไหนที่มันไปลดงบได้บ้างจะได้มีเงินมาทำความตั้งใจแกก็คือทำอย่างนั้นก็เพื่อจะได้ไปกระตุ้นเศรษฐกิจไปลดดอกเบี้ยไปทำโครงสร้างพื้นฐานเพิ่มเติม
อา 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 เบื้องต้นต้องลดรายจ่ายส่วนหนึ่งก่อนเพื่อจะไปเพิ่มรายจ่าย
นะครับ ใช่ครับต้องลดรายจ่ายในจากโครงการโอบามาแคร์ให้ได้ก่อน
อา
ปรากฏว่ากฎหมายไม่ผ่านก็เพราะว่าคนคงกลัวนะครับว่าเป็นประชานิยมคือลดแล้วก็กลัวคนไม่พอใจ
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ไม่ผ่านทีนี้พอไม่ผ่านครับก็แปลว่าโครงการอื่นๆที่เขาจะทำอาจจะต้องใช้เวลามากขึ้นหรือใช้เวลานานหน่อยตลาดคิดว่าจะเห็นค่อนข้างเร็วนะครับปรากฏว่านาน
อืม ครับ อืม
ข้อดีมีไหมนะครับก็ต้องบอกว่า1มันไม่ได้น่ากังวลเพราะว่า1ตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาโดยภาพรวมมันฟื้นตัวอยู่แล้ว
ครับ
ต่อให้ไม่ต้องไปเร่งอะไรมากเนี่ย
อืม
มันก็มีการเติบโต
ครับ
นะครับอันที่2ก็คือพอเงินเดิมเนี่ยไปวางอยู่ในอเมริกาหลายๆที่มากอยู่แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
กลับมาเอเชียไหมอาจจะไม่ได้กลับมาเยอะแยะอะไรมากมายแต่ข้อดีก็คือวันนี้นอกจากหุ้นแล้วมีคนถือเงินในพันธบัตรอยู่เยอะมาก
อืม ครับ
เงินที่อยู่ในพันธบัตรเนี่ยวันนี้คนก็ต้องเหลียวหน้าเหลียวหลังและเงินเฟ้อมา
อืม
ทำอะไรดี
ครับ
เคยถือพันธบัตรได้สัก 2% นิดๆนะครับ
อา
ปรากฏว่าวันนี้เงินเฟ้อก็ 2% แทบไม่เหลืออะไรเลยหรือบางทีติดลบด้วยซ้ำตอนนี้เราเห็นว่าอเมริกาเนี่ยจะเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าเงินเฟ้อวันนี้มากกว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตร10 ปี
อืมอืม
แปลว่าถือแล้วขาดทุนนิดหน่อยด้วยซ้ำ
ครับ นอกจากไม่ได้อะไรแล้วยังขาดทุนนิดหน่อยด้วยซ้ำไปอะ
ใช่ครับยังขาดทุนนิดหน่อยด้วยซ้ำ10 ปีที่ผ่านมาไม่เคยเกิดนะครับภาพนี้
อืม ครับ
เพิ่งเริ่มเกิด
อืม
นะครับฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในเมื่อคนถือพันธบัตรทุนก็ต้องนั่งคิดแล้วว่าเอ๊ะเราจะยอมขาดทุนอยู่อย่างนี้
อืม
หรือเราจะไปถืออย่างอื่น
เออ
นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าภาพของการที่พันธบัตรจะมีบางส่วนนะครับที่โยกเม็ดเงินออกมา
ครับ
เนื่องจากต้องมาแสวงหาผลตอบแทนที่มันสูงกว่าแล้วก็สู้กับเงินเฟ้อเนี่ย
อืม
เงินตรงนี้ครับบางส่วนจะเข้ามายังการลงทุนในหุ้น
ครับ
นะครับแล้วพอเข้ามาการลงทุนในหุ้นจะไปอเมริกาก็รู้สึกอเมริกาตลาดขึ้นเยอะจัง
อา
ตามไปตรงนี้ก็กลัวว่าจะเจอปรับฐานหรือเปล่า
ครับ
มาเหลียวไปเหลียวมาเอเชีย
อืม
emerging market ในตลาดเกิดใหม่เนี่ยน่าที่จะมีโอกาสไปได้ก็เราคิดว่าเงินที่โฟลว์มาจากตลาดพันธบัตรเนี่ยครับที่จะไหลกลับเข้ามาในตลาดทุนแล้วก็น่าจะมีเป้าหมายที่ตลาดเกิดใหม่ด้วยครับ
อืม ครับ ครับถ้าเทียบตลาดหุ้นไทยกับตลาดเกิดใหม่ด้วยกันในแถวภูมิภาคนี้เนี่ยของเราน่าจูงใจกว่าเขาบ้างไหมคุณกิจพล
ผมว่าน่าจูงใจนะครับคือเราเป็นคนในเราจะรู้สึกว่ามันไม่โดดเด่น
อา
อะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่า
ครับ
ถ้ามาดูเวลาคนนอกมองเข้ามาเขาต้องมองความมีเสถียรภาพหรือความมั่นคง
อืม
อันที่หนึ่งคือจะเห็นว่าถ้าไปดูแล้วนะครับเงินทุนสำรองเรามีสูงมากครับ
ครับ
เทียบกับทางด้านของมาเลเซียเทียบกับทางด้านอินโดนีเซียนี่เราไม่ขี้เหร่เลยเรามีสูงมากเพราะฉะนั้นแปลว่าในสถานการณ์นี้เราจะรับมือความผันผวนที่เกิดขึ้นจากเงินทุนไหลเข้าไหลออกได้เราจะเห็นว่าทำไมค่าเงินบาทเราถึงค่อนข้างจะแข็ง
ครับ ครับ
ขึ้นเทียบกับคนอื่นหรือแข็งกว่าคนอื่นในภูมิภาคนะครับก็ต้องบอกว่า
เงินบาทแข็งชัดเลยล่ะ
ใช่คือกลายเป็นว่าแข็งใช่กว่าคนอื่นเลยนะครับก็เป็นเพราะว่าความมีเสถียรภาพแล้วก็ความที่ไม่ต้องกังวลจากเงินไหลเข้าไหลออกเท่าไหร่เนี่ย
อืม
ทำให้บาทเนี่ยเวลาแข็งมันแข็งได้เร็วกว่าคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นภาพตัวนี้เป็นการบ่งบอกครับว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวของตลาดหุ้นไทยครับแล้วก็ตัวมันเศรษฐกิจไทย
ครับ อืม ครับดังนั้นครับคุณกิจพลมองว่าทิศทางฟันโฟเนี่ยในไตรมาส 2นี้คิดว่าจะไหลเข้ามายังตลาดหุ้นบ้านเราสักแค่ไหนครับเนี่ย
ตัวเลขตรงนี้คงประเมินเป็นตัวเลขยากนะครับแต่ว่าบนทิศทางของเงินเฟ้อที่สูงขึ้นแล้วก็มากจนกระทั่งมากกว่าผลตอบแทนพันธบัตร10
ครับ
ปีเนี่ย
ครับ
เราก็ยังเป็นทิศทางที่น่าจะเป็นอย่างนี้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ย
ครับ
ทำให้อย่างน้อยสุดในไตรมาส 2เราคิดว่าเงินทุนไหลเข้าตัวนี้ครับจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยบวกกับตัวเศรษฐกิจไทยครับ
ครับ
ถ้าไปดูก็จะเห็นว่าตัวเลขเศรษฐกิจหลายๆตัวเนี่ยปรับดีขึ้นเมื่อวานกนง.คงดอกเบี้ยแต่ก็ปรับประมาณการ
ครับ
GDP ขึ้นเนี่ยเพราะภาพรวมไตรมาส
ครับ
2จึงเป็นไตรมาสที่เราคิดว่า
ครับ
น่าจะเป็นไตรมาสที่ผันผวนน้อยลงกว่าไตรมาส 1แล้วก็น่าจะเห็นทิศทางที่ค่อนข้างดีขึ้นครับ
ครับ เข้ามากเข้าน้อยแค่ไหนยังไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะมานะ
ใช่แต่ว่าทิศทางน่าจะเป็นลักษณะของการไหลเข้าเรื่อยๆครับ
<chuckles> จะเป็นการไหลเข้าเรื่อยๆใช่ไหม
ครับ
คงไม่ไหลบ่าแบบน้ำป่า
ใช่ครับคงจะไม่ได้เห็นแบบมาซื้อสุทธิวันละ 4-5 พันล้านแต่มันจะเป็นการเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ครับ นี่ถือว่าเป็นข่าวดีบ้างใช่ไหมครับ
เรามองว่าเป็นปัจจัยบวกที่จะหนุนตลาดครับ
สำหรับเรื่องฟันโฟนะครับที่น่าจะเข้ามาในตลาดหุ้นบ้านเราในช่วงไตรมาส 2นะครับยังมีมุมมองค่อนข้างดีนะครับเอาละครับทีนี้ถ้าไปดูเรื่องราคาน้ำมันนะครับทาง UOB เคเฮียนประเทศไทยมองทิศทางราคาน้ำมันจากนี้ไปจะเป็นยังไงเนี่ยมองยากไหมครับ
เรามองว่าน่าจะเริ่มเห็นการฟื้นตัวขึ้นจากระดับราคา 48 เหรียญต่อบาร์เรลน้ำมันช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยผมคิดว่าหลายท่านจะมองกันนะครับ
ครับ
ที่ตัวเลขประมาณแถว 60 หรืออาจจะมองเกิน 60 ด้วยซ้ำนะครับยังไงก็ตามเนี่ยมันมีประเด็นปัจจัยที่กดดันราคาน้ำมันอยู่ก็คือการผลิตของอเมริกาที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับจะเห็นว่าโอเปกลดไปเท่าไหร่อเมริกาเพิ่มมาเท่านั้นเลย
อืม ครับ อา
เพราะฉะนั้นภาพอย่างนี้ครับเป็นภาพที่กดดันว่าถ้าโอเปกรู้สึกว่าเอ๊ะเราลดทำไมเนี่ยลดเราอีกคนนี้เขาผลิต
เออ
เพิ่มแทนเราเนี่ย
ครับ
ถ้าเมื่อไหร่โอเปกหยุดก็คงจะเป็นปัจจัยลบนะครับแต่ว่าในภาพที่ยังคงอยู่สถานการณ์อย่างนี้คือยังค่อนข้างจะสมดุลอยู่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้มีการลดของปริมาณสำรองหรือว่าปริมาณอุปทานลงไปเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ทำไมถึงมีโอกาสจะเห็นราคาน้ำมันฟื้นตัวนะครับ
อืม
เราไปดูในเรื่องของการ short น้ำมันเอาไว้ของตัวนักลงทุนนะครับ
ครับ
ปริมาณการ short น้ำมันที่เราเห็นจากตลาดอเมริกาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ10ล้านบาร์เรลนะครับ
อืมอืม
เมื่อไหร่ที่น้ำมัน short ขึ้นไปถึงประมาณแถว 10-12 ล้านบาร์เรลเนี่ย
ครับ
มันเหมือนกับว่าจะเป็นระดับที่ short ไม่ลงพูดง่ายก็คือเมื่อไหร่ที่มีการสะสมการ short ในระดับนี้ราคามักจะลงไป reflect พอสมควร
ครับ
หลังจากนั้นมีโอกาสที่จะเป็นการฟื้นตัวมากกว่าเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่ามันจะมีประเด็นกดดันในเรื่องตัวสำรองต่างๆแต่ด้วยฐานะในตลาดที่นักลงทุนเนี่ยมี
ครับ ครับ
short ค่อนข้างเต็มที่แล้วจะ short จากนี้ไปผมคิดว่าคนคงหนาวโอกาสจะฟื้นเนี่ยน่าจะมีมากกว่าก็ทำให้
ครับ อืม ครับ
ราคาน้ำมันน่าจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เริ่มค่อยๆฟื้นมาช่วยตลาดในช่วงเดือนเมษายนครับ
ครับ ราคาน้ำมันน่าจะเด้งขึ้นมาเนี่ยเต็มที่เนี่ยแถวๆไหนครับคุณกิตพล
ถ้ามองแล้วให้เกิน55ไปน่าจะยากครับ
ครับ
นะครับก็อาจจะมีโอกาสขึ้นมา50ต้นๆถึง55แต่ว่าให้เกินนั้นไปไกลๆเนี่ยน่าจะเริ่มค่อนข้างยากครับ
ครับ ราคาน้ำมันมีโอกาสเด้งถามว่าเด้งได้ไกลไหมไม่น่าจะไกลมากนะครับน่าจะเด้งขึ้นมาถ้าเด้งนะน่าจะเด้งขึ้นมาได้แถวๆ50-55เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ
ครับ ครับ
แต่ถามว่ามีโอกาสเด้งไหมพอมีโอกาสเห็นได้บ้างนะครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนที่ลงทุนหุ้นพลังงานก็อาจจะดูคร่าวๆก็ได้ครับว่าถ้าซื้อไว้แล้วเห็นราคาน้ำมันฟื้นเนี่ยก็ยังพอจะมีเวลานิดหนึ่งนะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ถ้าน้ำมันเกิดไปถึงสัก54
เอาละครับทีนี้ ครับ อืม
55เกิดเป็นภาพนั้น
ครับ
ก็อาจจะต้องชะลอการลงทุนหุ้นในกลุ่มพลังงานไปก่อน
กลับมาดูปัจจัยภายในบ้านเราตอนนี้เนี่ย UOB เคเฮียนประเทศไทยให้น้ำหนักเรื่องไหนมากที่สุดในเรื่องปัจจัยภายในครับ
สำหรับปัจจัยที่เรามองนะครับเรามองว่าในช่วงระยะสั้นๆตรงนี้เนี่ย
ครับ
ตัวของตลาดเนี่ยดาวไซด์อาจจะไม่ได้เยอะนะครับเพราะเรามองว่าในเรื่องผลประกอบการธนาคารที่กำลังจะประกาศในวันที่ไม่เกิน20เดือนหน้าคือหลังสงกรานต์มาก็เห็นแล้วเนี่ย
อืม ครับ
น่าจะเป็นตัวที่ช่วยประคองนะครับ
อืมอืมอืม
XD ธนาคารก็ไปเดือนหน้านั้นก็ธนาคารต้องบอกว่ายังน่าจะแข็งแล้วก็ช่วยเราได้ในเดือนหน้า
ครับ
น้ำมันก็ช่วยด้วยนะครับ
อืม
ก็น่าจะปรับขึ้นก็จะเป็นเรื่องเล็กๆประเด็นอื่นนะครับ
ครับ
ถ้ามาดูแล้วในประเด็นหนึ่งที่มันอาจจะมาช่วยในเรื่องของจิตวิทยาการลงทุนก็คือในเรื่องของตัวโครงการไฟฟ้าพลังงานลมนะครับ
ไฟฟ้าพลังงานลมใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
พวกวินฟาร์มหรือพวกโรงไฟฟ้าที่มาจากพลังงานลมเนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่าประเด็นที่เป็นบวกก็คือการที่ภาครัฐมาให้ความเห็นนะครับว่าถึงแม้โรงไฟฟ้าจะอยู่ในที่ดินสปก.
ครับ
แต่ว่าเงินที่จ่ายในเกษตรกรก็ได้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ของที่ดินสปก.นะครับก็เลยทำให้ตรงนี้เนี่ยหุ้นหรือบริษัทที่มีโครงการที่อยู่ในที่ดินสปก.
อืม อืม ครับ ครับ
หรือเป็นพลังงานลมเนี่ยก็น่าที่จะตอบรับในเชิงบวกครับเราถึงจะเห็นว่าวันนี้หุ้นกลุ่มนี้เนี่ยเริ่มฟื้นตัวดีขึ้นตั้งแต่ตอนเช้าเลยครับ
อา เอาละครับทีนี้มาดูกรอบทางเทคนิคบ้างนะครับคุณกิตพลครับขอกรอบทางเทคนิคระยะสั้นๆของตลาดหุ้นบ้านเราวันนี้หน่อยครับคุณกิตพล
ครับแล้วก็มองกรอบการเคลื่อนไหวนะครับที่บริเวณ 1,570 จุดเป็นแนวรับแล้วก็แนวต้านที่ 1,583 จุดครับ
1,570 จุดจะเป็นกรอบแนวรับด้านล่าง 1,583 จุดจะเป็นกรอบแนวต้านด้านบนนะครับถ้าขยับมาเป็นกรอบคลุมทั้งสัปดาห์คลุมไปถึงวันพรุ่งนี้ด้วยกรอบจะกว้างจะแคบเพิ่มมากขึ้นไหมครับ
ครับ ครับ ครับก็มองว่าแนวรับอาจจะต่ำลงเป็น 1,560 ครับแล้วก็แนวต้านเนี่ยจะอยู่ที่ 1,583 เหมือนเดิมครับ
แนวต้านเท่าเดิมเลย
ก็ต้องบอก ใช่ครับก็ต้องบอกว่าช่วงสั้นๆเนี่ยมันอาจจะเป็นความผันผวนสักนิดหนึ่งนะครับจากแรง
ครับ
Take Profit ในหุ้นกลุ่มพวกธนาคารหรือว่า
ครับ
ความผันผวนที่เกิดขึ้นในราคาน้ำมันบ้างนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็มองว่าน่าจะเป็นแค่ระยะสั้นแล้วก็ไม่น่าที่จะลงลึกครับ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นถ้าคุมไปถึงพรุ่งนี้ด้วยกรอบแนวรับอาจจะลงไม่ได้ถึง 1,560 จุดส่วนกรอบแนวต้านด้านบนน่าจะพอๆกับวันนี้คือ
ครับ ครับ
1,583 จุดนะครับ
ครับ
มองเทรนด์ตลาดหุ้นบ้านเราจากนี้ไปเทรนด์ยังเป็นขาขึ้นอยู่ไหมครับคุณกิตพลครับ
มองว่ายังเป็นขาขึ้นโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีแรกครับเรายังไม่กังวลตลาดนะครับเพราะเหตุผลหลักๆเลยเนี่ยเรามองว่าตัวกำหนดทิศทางตลาดหลักๆเลยเนี่ยจะเป็นเรื่องของผลประกอบการ
ครับ ครับ
ตัวเลขเศรษฐกิจรวมทั้งฟันโฟลซึ่งต้องบอกว่าทั้ง3ปัจจัยเนี่ยยังเป็นบวกพร้อมๆกันในช่วงไตรมาส 2 ถ้าจะมีจุดที่เราไปกังวลตลาดว่าเอ๊ะมันอาจจะโดนแรงกดดันจากฟันโฟลไหลออกหรือเปล่าก็คือช่วงที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยเร็วๆซึ่งถ้ามาดูสิ่งที่ตลาดคาดเอาไว้ก็คือการขึ้นดอกเบี้ยเที่ยวหน้าน่าจะเกิดขึ้นประมาณแถวกันยายนเป็นต้นไปฮะ
ครับ อืม ครับ เป็นไตรมาส 3ไปแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็ต้องบอกว่าปลายไตรมาส 3หรือไตรมาส 4 นั้นถ้ามันจะมีแรงกดดันเนี่ย
ครับ ครับ
ก็น่าจะเป็นในช่วงครึ่งปีหลังมากกว่าครับ
เอาละครับเพราะฉะนั้นยังมองว่าตลาดหุ้นบ้านเรายังมีแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะครับ
ครับ
จะเป็น sideway up ใช่ไหมครับ
เรามองเป็น sideway up ครับโดยมองว่าน่าจะมีโอกาสขึ้นทดสอบบริเวณ 1,600 ถึง 1,640 จุดซึ่งเป็นเป้าหมายของเราเนี่ยในช่วงไตรมาส 2 ครับ
ไตรมาส 2นี้อาจจะเห็นดัชนีขึ้นไปถึง 1,640 จุดก็ได้มีลุ้นนะครับ
ครับ
เอาละครับมาดูกลยุทธ์การลงทุนจาก UOB เคเฮียนประเทศไทยนะครับ Wait and See หรือว่าเป็น Selective Buy ครับ
ก็เป็น selective buy ครับ นะครับเพราะว่าด้วยความที่เรามองว่าตลาดลงไม่เยอะเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นโอกาสในการที่จะทยอยซื้อมากกว่านะครับแล้วก็ถ้ามาดูแล้วตัวที่เราชอบหลายตัวก็ต้องบอกว่าหลังๆเราแนะนำนักลงทุนเนี่ยจะพยายามเลือกหุ้นที่ยังไม่ค่อยไป
ครับ
นะครับหรือขึ้นไม่ค่อยเยอะซึ่งทำให้นักลงทุนไม่เสียเปรียบในเชิงต้นทุนแล้วที่สำคัญก็คือมีประเด็นในการที่มันจะฟื้นตัวหรือเก็งกำไรเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนครับ
ครับ ครับเอาละครับก่อนจะถึงหุ้นเด่นจาก UOB เคเฮียนประเทศไทยนะครับรบกวนคุณกิตพลช่วยตอบคำถามให้กับคุณอู๊ดหน่อยได้ไหมครับคุณอู๊ดคนเดิมคุณพานุชิตนะครับฝากคำถามมาผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว ASI แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับคุณอู๊ดบอกว่าหุ้น SCI เนี่ยช่วยแนะนำหน่อยครับว่า SCI ยังคงน่าลงทุนไหมแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างสำหรับ SCI Electric จำกัดมหาชนครับคุณกิตพล
ครับ ตัวนี้ทางหลักทรัพย์ UOB เคเฮียนไม่ได้มีการวิเคราะห์ในเชิงปัจจัยพื้นฐาน เท่าที่ดูคร่าวๆแล้วลองหาข้อมูลเนี่ยจะมีประมาณสัก3บริษัทหลักทรัพย์ได้ที่มีการวิเคราะห์หุ้นตัวนี้อยู่ แล้วก็มีราคาเหมาะสมเฉลี่ยคร่าวๆเนี่ยแถวบริเวณ
ครับ
15 บาทครับ
ครับ
ทีนี้ถ้ามาดูในเชิงของการวางกลยุทธ์นะครับ ต้องบอกว่าราคาหุ้นที่แกว่งตัวพักฐานลงมาจาก 13 บาท ลงมาถึงประมาณแถว 10 บาทกลางๆเนี่ย ต้องบอกว่าน่าจะเป็นการพักฐานที่พอสมควรแก่เวลานะครับ แล้วก็พอสมควรแก่ระยะทางด้วย
ครับ
เพียงแต่ว่าลักษณะของหุ้นที่เป็นการแกว่งตัวและฟื้นจากการพักฐานเนี่ย
ครับ
ก็ต้องบอกว่ามันจะเป็นลักษณะของการค่อยๆขึ้นนะครับ แล้วก็ยังไม่ใช่เป็นบริษัทที่เดียวนะครับภาพจะดีขึ้นเนี่ยเมื่อราคาหุ้นยืนแถวบริเวณ
อืม ครับ
11 บาท 30 ขึ้นไปนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าวางกลยุทธ์อย่างนี้ครับว่าถ้ามองว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในเชิงปัจจัยพื้นฐานเนี่ย
ครับ
ในระดับบริเวณ 11 บาทถึง 11 บาท 30 เนี่ยจะเป็นจุดในการทยอยสะสมนะครับ แล้วก็ลุ้นการฟื้นตัวขึ้นทดสอบบริเวณใกล้ๆ
ครับ
13 บาทครับ แล้วก็ตรงนี้ถ้าจะมีจุดที่ต้องระวังก็คือ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงของราคาที่ต่ำกว่าบริเวณ 10 บาท 20 ลงไปนะครับ ตรงนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าที่เราคิดไว้เนี่ยอาจจะผิดการฟื้นตัวอาจจะไม่เกิดขึ้น
อืม ครับ
หรือหุ้นอาจจะเปลี่ยนแปลงแนวโน้มก็ให้ใช้บริเวณ 10 บาท 20 เนี่ยเป็นจุดในการคัดลอสครับ
10 บาท 20 คัตลอสนะครับ
ครับ
แล้วก็จุดสำคัญคือ
จุดทยอยซื้อก็คือแถวบริเวณ 11 บาทถึง 11 บาท 30 ครับ
11 บาทถึง 11 บาท 30 เป็นจุดทยอยเข้าซื้อนะครับ
ครับ
โดยมีราคาเป้าหมายเหมาะสมจากที่หลายโบรกมองไว้คือประมาณ 15 บาทสำหรับ
ครับแต่ว่าด่านแนวต้านแรกที่ในเชิงกลยุทธ์ขึ้นไปเนี่ยคงจะมีเป้าหมายทางกลยุทธ์ที่
ครับ
13 บาทครับ
ต้องผ่านด่าน 13 บาทให้ได้ก่อนนะครับสำหรับ SCI Electric จำกัดมหาชนนะครับนะอันนี้เป็นการวิเคราะห์เชิงเทคนิคแล้วก็ทางกลยุทธ์นะครับประมาณนี้ก่อนนะครับคุณอู๊ดครับสำหรับ SCI นะครับเอาละครับมาปิดท้ายกันที่หุ้นเด่นประจำสัปดาห์นี้จาก UOB เคเฮียนประเทศไทยขอไม่เยอะขอไม่เกิน2ครับคุณกิตพลครับ
ครับก็เรามองว่า 2 ตัวที่เราเลือกนะครับ ตัวแรกเราชอบตัว TSR หรือว่าเทียนสุรัตน์ครับ
TSR หรือว่าเทียนสุรัตน์จำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
TSR ชอบ TSR ตรงไหนครับ
ที่เราชอบเนี่ยเรามองว่า TSR ทำธุรกิจในการจำหน่ายเครื่องกรองน้ำนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะรายได้แบบเหมือนขายเงินผ่อน
อืม
นะครับ ข้อดีก็คือว่า 1 เครื่องกรองน้ำเนี่ยมีอัตรากำไรที่ค่อนข้างจะสูงนะครับไปดูจะเห็นว่าประมาณ
ครับ
70% เลย ทีนี้ถามว่าเราชอบเพราะอะไร เพราะว่า 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาเจอช่วงที่ลำบากเข้ามา
ครับ
ไปขายเครื่องกรองน้ำในราคาแพงนะครับ แล้วก็เจอช่วงที่ภัยแล้ง เจอช่วงที่เกษตรกรไม่ค่อยจะมีเงิน
ครับ
ก็เลยทำให้มีคนเนี่ยผิดหนี้เครื่องกรองน้ำค่อนข้างเยอะ
ครับ
มีการคืนเครื่องกรองน้ำค่อนข้างที่จะมากนะครับ
อืมอืม
ก็กลายเป็นหนี้เสียในช่วง 18 เดือนที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเขาขายในตอนนั้นเขาผ่อน
ครับ
2 ปีก็แปลว่าหนี้เสียอย่างมาก ก็จะมีไม่เกินประมาณไตรมาส 2 ปี 17 เนี่ยครับ
ครับ
แต่ทีนี้ถ้ามาดูแล้วเนี่ยไตรมาส 4 หนี้เสียที่ 69 ล้านบาทเนี่ยน่าจะสูงสุดไปแล้วนะครับไตรมาส
ครับ
1 ไตรมาส 2 น่าจะเห็นหนี้เสียในระดับที่ลดลง ก็แปลว่าการตั้งสำรองที่ลดลงตัวนี้บวกกับรายได้ที่เรายังเห็นภาพของการโตขึ้นมาต่อเนื่องเนี่ย
อืม อืม
น่าจะทำให้เริ่มเห็นการพลิกของกำไรที่มันปรับเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ
จะ turnaround กลับมานะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับ UOB เคเฮียนประเทศไทย recommend ซื้อ ถือหรือขายหุ้นของ TSR ครับ
ครับเราแนะนำซื้อครับแล้วก็ให้ราคาเหมาะสมที่7บาทครับ
และคอมเมนต์ซื้อ TSR เทียนสุรัตน์จำกัดมหาชนนะครับให้ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมก็คือ7บาทนะครับ
ครับ
7บาทนะครับแล้วทยอยเก็บสะสมแถวระดับราคาไหนครับ
เรามองว่าระดับราคาที่ต่ำกว่า 5.50 บาทเป็นระดับราคาที่ค่อนข้างน่าสนใจในการที่จะซื้อครับแล้วก็
ครับ ครับ
ภาพตรงนี้เราคิดว่าน่าจะเห็นการฟื้นตัวนะครับแต่ถ้าใครเป็นนักเก็งกำไรแล้วกังวลว่าเอ๊ะไม่อยากจะเสี่ยงมากนี่ก็ให้ใช้บริเวณ 5.15 บาทเป็นจุดคัทลอสครับ
ครับถามว่าเก็บได้แถวไหนคำตอบคือแถวแถวต่ำกว่า5 บาท 50 ตังค์ต่ำกว่า5บาท50ตังค์เนี่ยเก็บได้นะครับ
5.50 บาท ครับ จริงๆราคาในปัจจุบันตรงนี้เราก็ถือว่าน่าสนใจเลยครับ
แต่ถ้าเกิดผิดทางให้กำหนดจุดคัตลอสไว้ที่
5.15 บาท
5 บาท15 สตางค์5บาท15สตางค์จะเป็นจุดคัตลอสกรณีผิดทางนะครับขยับมาดูหุ้นเด่นตัวสุดท้ายประจำสัปดาห์นี้ครับคุณกิตพล
ครับ ครับก็ในตัวของทางด้านศรีตรังอโกรครับ
STA ศรีตรังแอโกอินดัสทรีจำกัดมหาชนนะครับเด่นตรงไหนครับคุณกิตพล
ครับ อันที่หนึ่งต้องบอกว่าศรีตรังอโกรเนี่ยไม่ใช่หุ้นธรรมดานะครับเป็นหุ้นที่ต้องถือเลยว่าเป็นระดับโลกในแง่ของการเป็นผู้ผลิตยางนะครับศรีตรังอโกรเนี่ยมีกำลังการผลิตประมาณ
ครับ ครับ
10% ของทั้งโลกได้ แล้วก็แน่นอนในธุรกิจยางเนี่ยคนที่ใหญ่ที่สุดก็คือไทย
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ศรีตรังอโกรต้องถือว่าเป็นลูกพี่หรือเป็นบริษัทที่ใหญ่มากๆในโลกนะครับราคายางที่ปรับฐานลงมาถึง 230-240 เยนเนี่ยเราคิดว่าเป็นระดับบริเวณที่เหมาะสมแล้วก็เป็นแนวรับที่สำคัญแล้วนะครับอันที่2ก็คือตัวของ
ครับ
STA เองเนี่ยไปซื้อบริษัทหนึ่งเพิ่มเติมนะครับเดิมเขาถือหุ้นอยู่ในสยามแซมเปอร์เมดอยู่แล้วนะครับทำถุงมือมีกำไรที่รับรู้จาก
ครับ
Equity Profit หรือเป็นส่วนแบ่งกำไร
ครับ
แต่วันนี้เนี่ยได้ซื้อเพิ่มขึ้นมาอีก 50% เพราะฉะนั้นตัวถุงมือยางเนี่ยเป็นตัวผลิตภัณฑ์ที่มี
ครับ
margin ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มีการใช้ยางค่อนข้างเยอะมันก็ตอบโจทย์ทั้งหมดด้วยเพราะฉะนั้นเรามองว่าในแง่ของการที่บริษัทถือ
ครับ
stake ในหุ้นนี้เพิ่มขึ้นน่าจะมีผลดีกับกำไรอย่างมีนัยสำคัญครับ
ครับ เอาละครับและคอมเมนต์จาก UOB เคเฮียนประเทศไทยซื้อถือหรือขายหุ้นของ STA ครับ
ครับเราแนะนำซื้อครับ
ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมครับ
ตรงนี้เราไม่ได้วิเคราะห์ในเชิงปัจจัยพื้นฐานนะครับแต่ว่าเราประเมินในทางกลยุทธ์เนี่ยเราให้ราคาเหมาะสมอยู่ที่25บาทครับก็จะเป็นระดับราคาประมาณสัก
ครับ
1.5 ถึง 1.7 เท่า price to book ครับ
ครับและคอมเมนต์ซื้อ STA ศรีตรังแอโกอินดัสทรีจำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
ให้ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมไว้ที่25บาทนะครับ25บาทนะครับแล้วทยอยเก็บสะสมได้ที่ระดับราคาไหนครับ
ครับเราคิดว่าระดับราคาที่ต่ำกว่า 19.50 บาทเป็นระดับราคาที่น่าสนใจครับ
ต่ำกว่า19บาท50สตางค์ทยอยเก็บได้นะครับ
ครับ
แล้วกรณีผิดทางคัตลอสแถวไหนดีครับ
ครับสำหรับการบริหารความเสี่ยงในเชิงทางลงเนี่ยเรามองว่าระดับราคาที่ต่ำกว่า 18.10 บาทนะครับน่าจะเป็นจุดที่เราอาจจะผิดพลาดแล้วก็ แนะนำให้ใช้ 18.10 บาทเนี่ยเป็นจุด cut loss ในการบริหารความเสี่ยงครับ
Cut loss ที่ 18 บาท 10 สตางค์กรณีผิดทางนะครับ
ครับ ครับ
จะฝากอะไรเพิ่มเติมไปยังผู้ลงทุนเชิญครับ คุณกิจพลครับ
ครับก็ในภาพไตรมาส 2นะครับเราคิดว่าสถานการณ์โดยรวมๆเนี่ยน่าจะอยู่ในทิศทางที่ปรับดีขึ้นนะครับอย่างน้อยสุดเรามองว่ามีโอกาสที่จะไปทดสอบราคาบริเวณเป้าหมาย Set Index Target เราที่ 1,640 จุดนะครับทีนี้ในแง่ของกลยุทธ์อยากให้นักลงทุนเลือกแล้วก็บริหารความเสี่ยงโดยการตั้ง stop loss ที่ดีนะครับแล้วก็พยายามเลือกหุ้นอย่าไปไล่ตามหุ้นที่ขึ้นมาเยอะๆแล้วก็พยายามเน้นเลือกหุ้นที่เราไม่ได้เสียเปรียบต้นทุนมากเกินไปครับแล้วก็ที่สำคัญคือหลีกเลี่ยงการเก็งกำไรในหุ้นที่ไม่มีพื้นฐานเนื่องจากว่าตลาดในช่วงครึ่งปีหลังเราอาจจะเจอความผันผวนที่มากขึ้นการอยู่กับหุ้นที่มีพื้นฐานบริหารความเสี่ยงได้ดีกว่าน่าจะสบายใจกว่าเยอะครับ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับคุณกิจพลครับ
ครับยินดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณกิจพลไพรไพศาลกิจผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์และนักกลยุทธ์จากบริษัทหลักทรัพย์ UOB เคเฮียนประเทศไทยมาให้มุมมองมาให้กลยุทธ์และมาฝากหุ้นเด่นเอาไว้ให้เราไปทำการบ้านต่อดีๆก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับและช่วงนี้ครับขอบคุณบลจ.ทาลิส 02 015 0222 02 015 0222 เอาละครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทร1739หรือพฤกษา .com